อิหร่านกับอาวุธนิวเคลียร์ โรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของอิหร่านทั้ง 3 แห่ง ซึ่งตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของ B2 Spirit ประกอบด้วย 1. โรงงานนิวเคลียร์นาแทนซ์ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 220 กิโลเมตร โดยนาแทนซ์ถือเป็นโรงงานนิวเคลียร์หลักสำหรับการเสริมสร้างสมรรถนะยูเรเนียมของอิหร่าน และเพิ่งถูกอิสราเอลโจมตีทางอากาศไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา 2. โรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โด ซึ่งทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดเนื่องจากถูกออกแบบมาสำหรับป้องกันการโจมตีทางอากาศโดยเฉพาะนั้นอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 100 กิโลเมตร โดยโรงงานนี้นอกจากจะถูกสร้างใต้ภูเขาลึกลงไปใต้ดินประมาณ 300 ฟุตแล้ว ยังมีการเสริมความแข็งแกร่งจากชั้นคอนกรีตเพิ่มเติมเข้าไปอีก รวมถึงยังได้มีการติดตั้งระบบอาวุธป้องกันอากาศยานจากรัสเซียด้วย ด้วยเหตุนี้มันจึงได้ชื่อว่าเป็นโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยอาวุธใดๆก่อนหน้านี้ 3. โรงงานนิวเคลียร์อิสฟาฮาน ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 350 กิโลเมตร โดยโรงงานนิวเคลียร์นี้จากรายงานของทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ระบุว่ากำลังถูกอิหร่านเตรียมไว้สำหรับการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเพิ่มเติมต่อจากโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดและนาแทนซ์ ทั้งนี้อิหร่านยืนกรานมาโดยตลอดว่าโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองมีวัตถุประสงค์เพื่อสันติเท่านั้น ในขณะที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลโต้แย้งว่าทั้งหมดมีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การสร้างอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งสอดคล้องกับ IAEA ที่เพิ่งประเมินเมื่อเร็วๆนี้ว่าอิหร่านมีคลังยูเรเนียมมากเพียงพอสำหรับการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้ถึง 9 ลูก สำหรับ OperationMidnightHammer นั้นกองทัพสหรัฐรายงานว่าโรงงานนิวเคลียร์นาแทนซ์และฟอร์โดถูกโจมตีด้วย B2 Spirit ส่วนโรงงานนิวเคลียร์อิสฟาฮานนั้นถูกถล่มด้วยขีปนาวุธโทมาฮอค